สวัสดีครับท่านสาธุชนที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ผมจะพาท่านมากราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือองค์พระแม่กวนอิมพันเนตรพันกรนะครับที่นี่เมี่ยวเสียงหกตึ้งนะครับภาษาจีนอยู่ที่เขากวนอิมข้างวัดช่องมะเฟืองหมู่สิบตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับผมจะพาท่านเข้าไปกราบไหว้องค์พระแม่กวนอิม ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งแล้วก็เป็นพระผู้ เมตตานะครับ ท่านก็เป็น พระ โพธิสัตว์นะครับซึ่ง เป็นที่นับถือของคนทั่วโลกเลยนะครับ อันนี้ผมเข้ามาในบริเวณ เมียวเสียงหักหกตึง ที่นี่แล้วนะครับท่านดูวันนี้ก็จะมีพิธีปลุกเสก มีพิธี เรียกว่าพุทธาภิเษกหรืออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดู ในบริเวณ ข้างใน ที่มีความความงดงามนะครับตรงนี้ก็เป็นเขาเล็กๆนะครับนี่ครับตอนนี้มาเจอ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งนี่ครับ อ่าอ่าสวัสดีครับ อาขอเชิญ ท่านพาเข้าไปชมข้างในเลยนะครับ ไปดู วันนี้จะมีพุทธาภิเษก หรือเรียกว่า ปลุกเสกใช่ไหมครับ เบิกเนตรนะครับ แล้วดู เราต้องรีบนะครับเพราะตอนนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่ พระผู้ใหญ่ก็เข้ามาแล้วนะครับ นี่นะครับ ท่านดูนะครับตรงนี้ก็คือวันนี้จะมีพิธีใหญ่ทีเดียวเลยนะครับ นี่คือ ข้างนี่คือพระแม่กวนอิมที่มีความสวยงามทีเดียวท่านดูสิครับพันเนตรพันกร มีความงดงามแล้วก็จะมี การปลุกเสกก็คือ คือพุทธาภิเษกท่านจะดูนะครับมี วัตถุมงคลเยอะเลยนะครับ คือองค์พระแม่กวนอิมแล้วผมจะให้ท่านดูอาจารย์ที่จะมาปลุกเสกมาพุทธาภิเษกในวันนี้ นี่ให้รู้จักอาจารย์ใหญ่ๆทั้งนี้นะครับนี่คือพระครูวิจิตรธรรมรัตน์พระอาจารย์ขวัญชัยวัดนามตูมอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วท่านต่อไป อาจารย์ท่านต่อไปคือ พระมงคลวโรปการหลวงพ่อชำนาญ วัดชินวรารามวรวิหารจังหวัดปทุมนะครับ แล้วต่อไปนี้คือสาธุชนที่มาร่วมพิธีในวันนี้นะครับและนี่คือพระมหาอิสระยานิสโรวัดดาวดึงสารามกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านดูนะครับตอนนี้กำลังจะเริ่มพิธีแล้วนะครับ ผมจะให้ท่านดู อาจารย์ที่ ใหญ่ๆดังๆ ทำพิธีปลุกเสกนะครับ ท่านผู้นี้ก็คืออาจารย์ เอรา วันอติวีโรสวนพุทธธรรมอมฤตจังหวัดปทุมนะครับและนี่นะครับ ประลัมพิธีที่กำลังจะทำการ ปลุกเสกอยู่นะครับ และท่านนี้ก็คืออาจารย์ท่านนี้คือพระครูประภัสโพธิคุณหลวงพ่อรัตวัดป่าหวายจังหวัดระยองครับและท่านดูนะครับตรงนี้ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ เรียกว่าเรา เข้ามาไหว้แล้วเราก็เป็นสิริมงคลนะครับนี่คือพระสักกันทะโพธิสัตว์นะครับเห็นไหมครับท่านดู ข้างๆนี่ก็มีความงดงามอย่างยิ่งภายในบริเวณ ในศาลแห่งนี้นะครับท่านดู แล้วก็นี่คือสายสิญจน์ที่กำลังทำพิธีนะครับ แล้วท่านดูตรงนี้นะครับ องค์นี้ก็คือ องค์ พระสังฆรามปันโพธิสัตว์ ท่านเป็นโพธิสัตว์นะครับ เทพเจ้ากวนอูอันนี้คือองค์ที่ ศักดิ์สิทธิ์และก็เป็นที่เคารพของ คนทั่วโลกเช่นเดียวกันครับก็คือท่านเป็น เทพเจ้ากวนอูซึ่ง ข้าราชการทหารตำรวจก็จะนับถือมากเลยนะครับ นี่นะครับคือข้างในก็ทำด้วยทองเหลืองสวยนะครับอันนี้ผมกะนะครับว่าทองเหลือง แล้วก็ตรงนี้สาธุชนที่มา ทำพิธีร่วมพิธีในวันนี้นะครับตอนนี้อาจารย์ใหญ่ๆกำลังเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปเก็บภาพข้างนอกให้ท่านชมกันนะครับเห็นไหมครับท่าน โอ้สุดยอดเลยครับในนี้งามมากเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ วันนี้มีการ ปลุกเสกพุทธาภิเษก วัตถุมงคลต่างๆเยอะทีเดียว แล้วท่านสามารถมาเช่าเพื่อไปบูชาท่านดูแต่ละองค์ช่างงดงามอย่างยิ่งเลยนะครับ งดงามมากๆเลยนะครับผมยังเห็นแล้วอยากโอ้อยากจะเช่าไป บูชาเลยนะครับ โอเคนะครับท่านดู อ่าแล้วก็มี องค์เล็กๆนี่ก็คือองค์ที่อยู่ข้างๆพระราชธิดานาคกัญญา องค์นั้นก็คือ พระสุทนราชกุมารนะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านชม ข้างนอกนะครับบริเวณนอกศาลมีอีกหลาย ที่นะครับขอเชิญท่านชมตามผมมาเลยนะครับ นี่นะครับผมจะให้ท่านชมบริเวณนอกๆซึ่ง วิวก็สวยนะครับ เดี๋ยวผมให้ท่านไปดูองค์ฝั่งซ้ายของ เมียวเสียงหุกตึงอันนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมท่านดูซิงดงามอย่างยิ่งเลยนะครับ องค์ฝั่งซ้ายนี้ผมเดาไม่ผิดก็คือ พระสังกัจจายนะครับ อันนี้ผมก็ ไม่ค่อยมีความรู้ ตรงนี้นะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ เป็นองค์ทำด้วย สีเหลือง เหลืองอร่ามสวยมากเลยนะครับส่วนตรงนี้นะครับท่านชมนะครับ อันนี้คือชัยสิงเอี้ยหรือ เทพเจ้า แห่งโชคลาภนะครับ คือ เราต้องไหว้แล้วจะได้มีโชคลาภ ช่วงตรุษจีนนี่เขานิยมไหว้ ในคืน ในวันตรุษจีนวัน เรียกว่า เวลาของตรุษจีนแรกๆเลยนะครับผมจะให้ท่านชมบริเวณข้างหลังนี่คือเป็นเนินเขานะครับท่านดูเห็นไหมครับสวยงามทีเดียวณที่แห่งนี้ก็คือหนองรีนะครับ นี่ท่านจะเห็นว่าวิวที่นี่สวยมากเลยครับ แล้วท่านดูเขาลูกนี้ก็อยู่ใกล้วัดช่องมะเฟืองนะครับถ้าท่านมา มาไม่ถูกก็ตั้ง Google Map ที่ช่องมะเฟืองวัดช่องมะเฟือง ก็อยู่ใกล้กันเลยนะครับแล้วก็ถามคนแถวนั้นก็จะรู้นะครับเพราะว่า ศาลเมี่ยวเสียงหุกตึงนี่เป็นที่เคารพนับถือ ของชาว บ้านบึงและก็ ในตัวชลบุรี อันเรียกว่า เป็นที่เคารพอย่างยิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านเข้าไปชมข้างในนี้นะครับมี อา อาจารย์ หลวงพ่อ เฮียงนะครับ และนี่ก็คือ อาการไหว้ขายของ อาสำหรับบูชานะครับ ดูคนที่มาช่วยงาน ดีนะครับน่ารักมาช่วยเหลือศาลเจ้าแล้วก็นี่คือ สาธุชนมากันในวันนี้นะครับและผมจะให้ท่านดูที่นี่เขาบอกว่า มี มีแก้ประสงค์แก้ปีชงมีข้าวสาร มีส้มมีเสื้อแล้วก็ นี่ให้ท่านอ่านนะครับเพราะว่าผมถือไม่ทัน แล้วก็มี เจิมรถมีอะไรนะครับ เราก็จะทำพิธีทุกวันอาทิตย์เวลาสิบเอ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับขอนมัสการนะครับ แล้วท่านดูตรงนี้คือ อ่า อันนี้คือหลวงพ่อเฮียงนะครับ คาถาบูชาพระครูไพบูลย์พัฒนาพรหลวงพ่อเฮียงจารุวันโนวัดเขาถ้ำ อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับผมอยู่ที่ชลบุรีก็ มีเกจิอาจารย์ดังๆอยู่ที่ชลบุรี แถวนี้นะครับเรียกว่าอาจารย์เฮียงเป็นที่นับถืออย่างมากของ ชาวอำเภอบ้านบึงและชลบุรีนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเรา กราบไหว้แล้วความเป็นสิริมงคลต่างๆก็อยู่กับตัวเรานะครับ ท่านดูนะครับ นี่คือท่านอาจารย์ เดี๋ยว ผมจะพาท่านไปชม เทพเรียกว่าเทพารักษ์ณที่แห่งนี้นะครับเดี๋ยวท่านชมนะครับ อันนี้ก็คือที่ที่แปรบ่อหรือ เทพยดาฟ้าดินนะครับ จริงๆต้องถ่ายก่อนแต่ผมถ่าย ตามที่เรียกว่า ถึงตรงไหนก็ถ่ายให้ท่านชมไปเลยนะครับ นี่คือเทพยดาฟ้าดินถ้าเรามาเราก็มา กราบไหว้ก่อนเลยนะครับ และทางข้างหลังนั่นคือโรงอาหารเหล่าบรรดาแม่ครัวที่มีความขยันกันกำลังช่วยกันทำกับข้าวกับปลาเลี้ยงสาธุชนนะครับท่านดูความงดงามของศาลแห่งนี้นะครับสวยมากเลยนะครับข้างหลังเป็นวิวเขานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชม ศาลเทพารักษ์อีกที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับผมให้ท่านได้ชมตรงนี้อยู่ไกลเขาก็จะมี เทพารักษ์และกุมารทั้งห้านะครับ ท่านดู สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนี้แล้วก็มีความสวยงามทีเดียว คาถาบูชาเจ้าที่ เทพารักษ์และกุมารทั้งห้านะครับ เข้ามาดูนะครับสวยงามทีเดียวนะครับ เขาสร้างด้วยความงดงามอย่างยิ่งเลยนะครับท่านดู ศาลเทพารักษ์องค์นี้ มีอายุ เรียกว่าอายุยืนนะครับท่านเห็น หนวดเคราจะยาวนะครับเหมือนคนสมัย ก่อนคนจีนนะครับก็จะมีหนวดยาว เช่นนี้และนี่คือกุมารทั้งห้านะครับผู้ปกปักรักษา สถานที่แห่งนี้นะครับ เห็นไหมครับกุมารแต่ละองค์ก็มี เครื่องไม้เครื่องมือในการป้องกันนะครับและผมก็เห็นว่าวิวสวยนะครับท่านมาเที่ยวมากราบไหว้มาเที่ยวก็ได้นะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ คนนิยมมากันโดยเฉพาะเฉพาะวันอาทิตย์ก็จะมี กิจกรรมมีอะไรต่างๆมีทำพิธีอะไรเยอะแยะนะครับ เอาละครับเพื่อนๆท่านสาธุชนนะครับ สถานที่ องค์พระแม่กวนอิมหรือว่า เมียวเสียงฮุกตึงแห่งนี้ สวยงามนะครับผมก็ต้องขอจบทริปนี้เพียงเท่านี้ ให้ท่านมาเที่ยวมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พระแม่กวนอิมซึ่งมีความเมตตาอย่างสูงนะครับต่อมวลมนุษย์นะครับ ซึ่ง องค์ที่นี่สร้างด้วยความงดงามอย่างยิ่งข้างหลังเป็นเขาสวยนะครับ ท่านสาธุชนครับ ผมขอจบทริปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้สาธุชนทั้งหลายได้รับพรจากองค์พระแม่กวนอิม ทุกๆท่านเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ